หัวข้อนี้นะครับคือแนวคิดรูปแบบนะครับหรือสไตล์นะครับ แนวคิดรูปแบบในการตกแต่งที่พักอาศัยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันมีแนวความคิดมากมายนะครับที่ผมรวบรวมมาเนี่ยนะครับรวบรวมเอาแนวความคิดหลักๆที่ นิยมใช้กันนะครับแล้วเราสามารถที่จะประยุกต์เอาไปใช้กันได้ในหลายๆสถานที่นะครับการศึกษาอดีตประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับจริงๆแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะแล้วอดีตประวัติศาสตร์มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับการจัดห้องการจัดที่พักของเรา มันมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งมวลเลยเพราะว่าอดีตเกิดขึ้นมาอย่างไรมีการพัฒนามีการแก้ไขมีการปรับปรุงอย่างไรนะครับมันถูกนำมาใช้ในการตกแต่งห้องของเราได้ทั้งสิ้นนะครับเหมือนกันนะครับ ความสำคัญทำให้เรารู้จักตัวเองด้วยนะครับรู้จักอดีตของตัวเองนำไปสู่การพัฒนานะครับอย่างมีที่มาที่ไปมีหลักการและมีเหตุผลนะครับก่อให้เกิดความคิดใหม่ๆในทุกๆด้านเลยนะครับการออกแบบหรือรูปแบบสไตล์ตัวนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมานะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยมีเหตุมีผลของเขาทั้งหมดนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะหยิบเอาสไตล์ไหนหรือเอารูปแบบไหนมาใช้นะครับอยู่ที่ความพึงพอใจของเราส่วนหนึ่งนะครับบางครั้งแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นความพึงพอใจของทุกๆคน หลายๆคนอาจจะมองว่าไม่สวยแต่ถ้าเรามองว่าสิ่งนี้แหละคือสไตล์ที่เราเลือกเราทำสิ่งสไตล์ที่เราเลือกเนี่ยให้เกิดความสวยงามแล้วให้โดนใจลูกค้าหรือผู้ใช้มันก็สามารถทำได้นะครับแล้วมันจะกลายเป็นจุดเด่นที่แตกต่างถ้าเราไปเลือกเอาสไตล์ที่หลายๆคนเขาใช้กันนะครับมันก็จะเป็นการที่ทำเรื่องซ้ำๆซ้ำๆโอกาสที่จะเหมือนกันก็จะมีสูงมันก็จะไม่เกิดความแตกต่างทำอย่างไรที่เราจะให้เกิดความแตกต่างให้เกิดเป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นอันนี้คือสิ่งสำคัญ คนมาใช้ผู้ใช้นะครับต้องการที่จะเสพต้องการที่จะมาสัมผัสต้องการที่จะมาพักผ่อนนะครับสิ่งที่ได้สัมผัสสิ่งที่จะได้พบเห็นเนี่ยคือประสบการณ์ใหม่ๆของผู้พักนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถสร้างสรรค์ประสบการณ์ใหม่ๆของผู้พักได้แล้วมันจะเป็นการบอกต่อซะด้วยซ้ำว่าที่นี่นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับที่นี่มีรูปแบบที่มีความน่าสนใจอย่างโรงแรมที่ผมยกตัวอย่างไป ข้างต้นนะครับมีการนำแค่ตัวสตอรี่ที่เป็นเส้นใยหรือไหมพรมนะครับเอามาร้อยเรียงให้เกิดเป็นเรื่องราวแค่นั้นเองแต่การร้อยเรียงที่เกิดเป็นเรื่องราวเนี่ยนะครับเขาทำอย่างจริงจังทำอย่างทุกสัดส่วนนะครับไปมุมไหนก็จะเจออารมณ์นั้นจะไปมุมไหนก็จะเจออารมณ์นั้นนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เกิดเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับแล้ว เกิดความประทับใจ ถามว่าที่อื่นมีไหมที่อื่นอาจจะมีแต่ไม่เหมือนกับที่นี่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ลองคำนึงถึงนะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆวิเคราะห์แล้วลองดูซิว่านะครับรูปแบบที่ผมกำลังจะนำเสนอต่อไปเนี้ยนะครับ เราสามารถนำรูปแบบไหนไปใช้ ไม่ใช่ว่า จะต้องทำตามแบบนี้นะครับ แต่เป็นไอเดียที่เสนอให้นะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการตกแต่งห้อง ตกแต่งที่พักนะครับ ภาพที่เอาออกมาให้นำเสนอให้ดูเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่รู้สึกว่ามีความ หวือหวาเฟอร์นิเจอร์ดูมีราคา แต่มันสามารถที่จะเป็นแนวทาง ผ้าม่านที่เลือกใช้ โซฟาที่เลือกใช้ สีองค์ประกอบ การตกแต่งบรรยากาศสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับผมมีการ reference อ้างอิงนะครับแหล่งที่มาที่ไปนะครับ เว็บไซต์เราสามารถที่จะไปค้นคว้าเพิ่มเติมในเว็บไซต์นั้นๆได้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ข้อมูลในเรื่องของการตกแต่งห้องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่เราจะเลือกเสพข้อมูลไหนนะครับ อยู่ที่ผู้ใช้ผู้เรียนแล้วนะครับ รูปแบบแรกนะครับที่ผมจะนำเสนอ อันนี้เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะเห็นหลากหลายเลย ก็คือ Modern Style นะครับ Modern Style เป็นรูปแบบที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับ เยอะมาก มีคำนิยามของเขานะครับ เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อตอบสนองต่อสังคมสมัยใหม่ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ เน้นนะครับไม่มีลวดลาย ไม่ประดับตกแต่งให้มันเยอะจนเกินไปนะครับ ไม่ได้มีการนำเอาประวัติศาสตร์เข้ามาใช้นะครับ แล้วใช้วัสดุนะครับ ที่เน้นในเรื่องของโลหะ ที่เน้นในเรื่องของเหล็กกระจกนะครับ และก็กระบวนการผลิตเป็นกระบวนการผลิตสมัยใหม่ในระบบอุตสาหกรรมนะครับ มีความเรียบง่าย เน้นประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวันเป็นหลักนะครับ อันนี้คือรูปแบบของความเป็น Modern Style เราสามารถเอารูปแบบตัวนี้นะครับไปใช้ตกแต่งได้ แต่ผู้เรียนบางคนบอกว่า ไม่ใช่เป็นนักออกแบบ แล้วจะเอา Modern Style ไปใช้ได้ไหม ใช้ได้ เราเป็นผู้ซื้อ เราสามารถเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่ตามท้องตลาดตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับ เลือกในรูปแบบ Modern Style สีรูปแบบนะครับ ลักษณะฟังก์ชันการใช้งาน เอาไปจัดนะครับ การเลือกซื้อก็ต้อง วางแผนไว้ก่อนว่าเรามีแนวทางที่จะจัดตกแต่งห้องพักเราในรูปแบบของ Modern Style เราจะต้องซื้อแบบไหนนะครับ ซื้อสีอะไร อะไรคู่กัน จัดวางแล้วเกิดความเหมาะสม ฟังก์ชันการใช้งาน ทั่วถึงไหมเหมาะสมไหมคุ้มค่ากับราคาไหมหลักทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเบื้องต้นเอามาใช้กับ Modern Style ได้หมดแล้วก็เอามาใช้กับสไตล์ได้ทุกๆสไตล์นะครับอยู่ที่ผู้ใช้อยู่ที่ผู้เรียนที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ Modern Style เนี่ยนะครับเป็นงานส่วนใหญ่นะครับไม่เน้นรายละเอียดฟุ่มเฟือยอะไรนะครับ เกินความจำเป็นเนี่ยไม่เน้นเลยใช้หรือดีไซน์หรือ นำเสนอแต่ในสิ่งที่จำเป็นทั้งหมดนะครับไม่เน้นลวดลายที่เยอะนะครับ เน้นความเรียบง่ายพื้นผิวผิวสัมผัสนะครับมีความมันวาวนะครับจัดใช้สอยง่ายสะดวกนะครับตอบสนองต่อการใช้งานเป็นหลักเลยนะครับเป็นการตัดทอนจากรูปทรงเรขาคณิตจะเห็นได้ว่าเฟอร์นิเจอร์ในสไตล์โมเดิร์นเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมนะครับซะส่วนใหญ่เพราะตัดทอนมาจากรูปทรงเรขาคณิตนิยมใช้พื้นผิวที่เป็นพื้นผิววัสดุธรรมชาติก็ได้นะครับหรือจะเป็นพื้นผิววัสดุโลหะเป็นกระจกก็ได้นะครับ ตรงนี้แหละนะครับคือสิ่งที่ ผู้เรียนนะครับสามารถที่จะลองไปพิจารณาดูในการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เอามาตกแต่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้เรียนนะครับมองว่าในอนาคตจะจ้างนะครับบริษัท ตกแต่งนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะบอกบริษัทตกแต่งได้ว่า เรานะครับต้องการห้องแบบ Modern Style นะครับแนวไหนแบบไหนก็อธิบายไปนะครับเรียนเพื่อให้เกิดความเข้าใจสามารถใครสามารถออกแบบได้ต่อยอดไปเลยแต่ใครออกแบบไม่ได้ก็สามารถสื่อสาร กับนักออกแบบได้นะครับสีล่ะสี Modern Style เป็นสีอะไรบ้างสีขาวสีเทาสีครีมสีเบจหรือสีดำนะครับองค์ประกอบสีของโมเดิร์นเนี่ยมีไม่ได้หลากหลายสีนะครับไม่ได้หวือหวาการจัดเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถจัดวางได้ง่ายนะครับเน้นโทนที่นำเสนอมาเนี่ยเป็นหลักนะครับอาจจะมีสีโดดมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่องค์ประกอบหลักๆสีหลักๆเป็นสีที่นำเสนอไปนะครับจะช่วยให้เกิดความรู้สึกว่าในห้องเนี่ยโล่งโปร่งสบายนะครับภาพที่นำเสนอให้ผู้เรียนเห็นเนี่ยจะเห็นภาพได้เลยว่าห้องดูสบายดูโล่งดูโปร่งเพดานดูสูงนะครับเพราะอะไรเพราะสีจะช่วยทำให้เกิดความรู้สึกได้นะครับเฟอร์นิเจอร์ในส่วนของวัสดุนะครับที่นำมาผลิตก็มีความมันวาวนะครับมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกหรูหรานะครับโมเดิร์นเนี่ยเอาไป ผนวกกับสไตล์ได้หลายๆสไตล์นะครับอยู่ที่การใช้งานอยู่ที่การเลือกใช้นะครับม่านนะครับควรที่จะต้องเป็นสีอะไรนะครับ ผ้าปูโต๊ะผ้าปูเตียงปลอกหมอนนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ภาพที่นำเสนอสามารถที่จะอธิบายให้เห็นได้นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้แหละคือรูปแบบของ Modern Style นะครับการจัดวางแบบเรียบง่ายแต่มีสไตล์มีความทันสมัยนะครับไม่เยอะในรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือรูปแบบที่นำเสนอมีความแตกต่างกันนะครับ สีมีความแตกต่างกัน แต่ทั้งหมดคืออยู่ในสไตล์ของโมเดิร์นนะครับ สีจะมีความโดดออกมาก็ได้นะครับ การตกแต่งแสงจะมีความโดดออกมาก็ได้ แต่องค์ประกอบโดยรวมนะครับ เน้นย้ำเลยคือองค์ประกอบโดยรวมเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นรูปแบบของสไตล์โมเดิร์น นะครับ ต่อมาแล้วโมเดิร์นแล้ว ยังไม่ชอบยังไม่โดนใจ รูปแบบที่2นะครับ minimal style คำว่า minimal style เนี่ย เรามักจะได้ยินคำว่าน้อยแต่มากนะครับ น้อยแต่มาก รูปแบบนี้ก็มักจะนิยมใช้กัน น้อยเนี่ยถือว่าเป็นข้อได้เปรียบว่าไม่ต้องซื้อของมาเยอะ ไม่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เยอะ ไม่ต้องตกแต่งเยอะ ก็ประหยัดนะครับ รูปแบบนี้ส่วนใหญ่ ห้องพักหรือโรงแรมก็นิยมใช้กันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ต้องลงทุนมากนะครับ แต่การจัดวางของจะต้องมีความไปในแนวทางเดียวกันนะครับ น้อยแต่มากก็คือการตกแต่งห้องพักเนี่ยนะครับ จะต้องนะครับอยู่ในสไตล์ที่มีความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ใช้สอยเนี่ยน้อยชิ้นนะครับ การจัดวางให้เกิด ความสะดวกในการใช้งาน มีความเรียกว่าเน้นในความจำเป็นเป็นหลักนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องเอามาจัดวาง ไม่ต้องเอามาใช้อยู่ในห้องนี้นะครับ มันจะรกเน้นให้เกิดความน้อยนะครับ แล้วก็ให้เกิดความเป็นระเบียบนะครับ เอกลักษณ์ในการตกแต่งในรูปแบบของ minimal style ตัวนี้นะครับ มักจะมีโทนสีแบบ monotone นะครับ ก็คือสีอ่อนไปสีเข้มนะครับ อย่างเช่นนะครับ การใช้สีขาวในลักษณะของ คลาสสิกนะครับ หรือสี earth tone ก็ได้นะครับ มักจะทำให้เกิดความรู้สึกดูสบายตานะครับ สีที่จะใช้ก็คือสีน้ำตาลนะครับ สีแทน สีฟ้า สีเขียวนะครับ ใช้ได้นะครับ เราลองดูซิว่าเอ๊ะเราจะจับสีอย่างไรนะครับ จับคู่สีอย่างไรให้ match ไปในแนวทางเดียวกันนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเลือกสีใดสีหนึ่งมาใช้นะครับ แต่เราสามารถจับคู่สีได้นะครับแต่ก็ไม่ควรที่จะจับคู่สีเยอะจนเกินไป เพราะบางทีแล้วเยอะมันอาจจะทำให้มันไม่น้อยนะครับ มันอาจจะดูเยอะเกินไป สีเยอะมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกเยอะได้นะครับ แม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ไม่เยอะชิ้นแหละ แต่ว่าถ้าสีมันเยอะเนี่ย มันจะทำให้เกิดความรู้สึกต่อจิตใจว่ามันเยอะ มันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะ มันก็จะไม่ใช่ minimal style นะครับ บรรยากาศมันจะดูแบบเรียบง่าย สงบนะครับ แล้วก็ดูผ่อนคลายนะครับ จากภาพที่ นำมาเสนอเนี่ยนะครับ ก็จะให้เกิดความรู้สึกสบายๆนะครับ แต่งสีแบบ earth tone นะครับ เกิดความรู้สึกผ่อนคลายนะครับ อย่างที่บอกไปคนมาพักในที่พักต้องการพักผ่อนนะครับ บรรยากาศอย่างไรที่จะทำให้เกิดการพักผ่อน สีห้องนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งภายในห้อง แสงไฟนะครับ การจัดวาง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันส่งเสริมต่อการพักผ่อน สีขาวเป็นยังไงครับ สีขาวก็เรียบง่ายนะครับแบบ minimal style น้อยๆแต่มาก น้อยๆใช้งานได้มากๆ ก็ เหมาะสมแล้วนะครับ